Viscom monogatari EP3 ทันใดนั้นหมีพลจึงตื่นจากภาพลวงตาเห็นพ่อมดในร่างสาวน้อยเวทมนต์กำลังยืนอยู่ พ่อมดเห็นว่าหมีพลรู้ตัวแล้ว เลยร่ายมนต์ใส่อีกรอบ แต่หมีพลได้ใช้พลังของสแตนในการหยุดเวลาเพื่อเข้าไปด้านหลังของพ่อมด ในเสี้ยววินาทีที่พ่อมดได้รู้สึกตัว พ่อมดได้กางอาณาเขต อาณาเขตไร้พรมแดน หมีพลได้สู้กลับโดยการกางอาณาเขตซ้อนด้วยสองมือเพื่อป้องกันตัวเอง จึงเกิดอาณาเขตใหม่ ซึ่งคือเมืองหมาล่าทั่งที่มีความร้อนและเผ็ดชา พ่อมดตกใจ เพราะเห็นเทพหมาล่าทั่งร้องคำราม จึงพลาดเสียท่าโดนหมีพลโจมตีไปหนึ่งทีทำให้พ่อมดตกลงไปในหม้อหมาล่าอันเผ็ดร้อน คลุกเคล้าเข้ากับส่วนผสม ซุปเดือดปุดๆ กลายเป็นน้ำวนดูดพ่อมดจมลงก้นหม้อ รู้ตัวอีกทีโผล่ขึ้นมาในที่ที่รายล้อมไปด้วยอาหาร และตัวพ่อมดก็อยู่กับซุปหมาล่าในภาชนะบางอย่าง ในขณะที่กำลังงุนงงอยู่ในซุปหมาล่า พ่อมดก็ได้ยินเสียงปริศนาพูดว่า ถ้าอยากสู้ชนะก็ทำตามที่บอกต่อไปนี้สิ เสียงปริศนาจึงบอกให้พ่อมดออกตามหาลาบูบูทองคำ 24 กรัตซึ่งมีพลังสยบหมีพลได้ ซึ่งลาบูบูอันนั้นอยู่กับพระราชาคุกกี้บนเกาะแคนดี้ วิธีการที่จะเข้าไปพบพระราชาได้นั้น ต้องผ่านการยอมรับจากสนมทั้งสี่ของพระราชาก่อน ในส่วนของสนมคนแรก พ่อมดจะต้องปีนขึ้นไปเก็บผลช็อกบอลปีศาจบนต้นแคนดี้หนามเพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งของตนเอง เมื่อมาถึงสนมคนที่สองพ่อมดจะต้องล่องเรือกล้วยผ่านแม่น้ำคือจังลาวา ที่เต็มไปด้วยความร้อนระอุและมัชเมโลดี้กินคน เพื่อเดินทางไปหาสนมคนที่สามและมอบจุมพิตเวทมนต์ให้นางทำให้นางฟื้นคืนชีพกลับมา แต่พ่อมดเป็นเกย์พ่อมดก็เลย เสกให้สนมคนที่สามกลายเป็นหนุ่มหล่อกล้ามโต พร้อมมอบจุมพิตรักแท้ให้ ทันใดนั้น ลิ้นชักข้างเตียงก็เปิดออก ปรากฏแสงเจิดจรัสเปล่งประกายออกมาจากลิ้นชัก และฉายให้เห็นร่างที่งดงาม ซึ่งเป็นของสนมคนที่สี่ สนมคนที่สี่ได้มอบภารกิจให้พ่อมด โดยให้กรีดอายไลเนอร์ทรงกล้าแสดงออก และระบำใต้น้ำเข้าไปในปราสาทของพระราชา พ่อมดจึงใช้แท่งอายไลเนอร์ทรงกล้าแสดงออกอันศักดิ์สิทธิ์แปลงโฉมอย่างสุดความสามารถตามแบบฉบับสาวเมเบลีน จนได้ลุคโตหลี แบบเรียบแต่โก้ น้อยแต่มาก ไฮแฟชั่น จากนั้นพ่อมดก็ค่อยๆ ถอดชุดของตัวเองออก เผยให้เห็นร่างกายที่ล่ำบึก และมีเพียงกางเกงว่ายน้ำลายเสือดาวที่ปกปิดท่อนล่างเอาไว้ ไม่รอช้า พ่อมดแอคท่าก่อนที่จะกระโดดลงไประบำใต้น้ำด้วยท่าทางสุดแสนจะพริ้วไหว เพื่อที่จะเข้าไปในปราสาทของพระราชา ทันใดนั้นเองก็มีเงาปริศนาโผล่มาหน้าปราสาท เผยการปรากฏขององครักษ์พิทักษ์ปราสาท นั่นก็คือปีศาจอสูรปากีสถาน พร้อมคำพูด เอาละมาเริ่มกันดีกว่า ได้เวลางานรื่นเริงแล้ว พร้อมท่ามวยอ่อนแปดทิศ พ่อมดสตันไป10 วิก่อนจะได้สติ ล้วงมือเข้าไปในกางเกงว่ายน้ำลายเสือดาว แล้วหยิบอายไลเนอร์กล้าแสดงออกขึ้นมา พร้อมพูดว่า เข้ามาเลยอีแก พ่อมดไม่รอช้าว่ายแท่งอายไลเนอร์ใช้กระบวนท่ามวยไทย รีบจระเข้ฟาดหางไปหนึ่งที ต่อด้วยหนุมานถวายแหวน ร้องตะโกนสุดแรงเกิด ครั้งนี้อาจจะยังนะ ปีศาจอสูรปากีสถานที่โดนการโจมตีไปอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังไหว เช็ดเลือดที่มุมปากอย่างหล่อเท่และยิ้มมุมปากพร้อมพูดว่า ทำได้แค่นี้เองเหรอพ่อมด พร้อมกับแปลงร่างขั้นสุดยอดที่เปี่ยมไปด้วยออร่าสีรุ้ง พ่อมดยืนดูออร่าสีรุ้งที่ออกมาจากปีศาจอสูรที่แปลงร่างไม่ได้การละ เราต้องใช้ปราณอายไลเนอร์ กระบวนท่าคมกริบพิฆาตเพื่อจัดการในครั้งเดียว พ่อมดพูดขณะกำแท่งอายไลเนอร์ไว้แน่นเตรียมใช้กระบวนท่า พ่อมดใช้กระบวนท่าพุ่งเข้าไปฟันที่หลังคอปีศาจอย่างรวดเร็ว แต่ทว่าฟันไม่เข้า คอของปีศาจอสูรปากีสถานแข็งมาก ทำให้พ่อมดต้องร่ายมนต์ให้ตัวเองและอาวุธใหญ่กว่าปีศาจหลายเท่า แล้วฟันเข้าที่คอที่เดียว เชาะ แต่ทันใดนั้นเขาเห็นเงาอะไรบางอย่างจากข้างในลึกของปราสาท
เขาเห็นเงาดำขยับได้ พอเพ่งชัดๆ ดันเป็นหมูกระทะในตำนาน ที่กินแล้วจะสามารถเพิ่มพลังบวก 99999 พ่อมดจึงรีบพุ่งไปหาหมูกระทะแทน
พ่อมดได้ลิ้มลองรสชาติของหมูกระทะอย่างอร็ดอร่อย แต่กลับลืมตัวไปว่าตัวเองนั้นเป็นอิสลาม จึงทำให้ลิ้นแข็งจนไม่สามารถพูดได้ พูดได้เพียงแต่คำว่า เทรซเม่ ล็อกเชด ไม่ fade ไม่ fail พ่อมดพูดคำว่า เทรซเม่ ล็อกเชด ไม่ fade ไม่ fail สามจบจนหลุดพ้นจากคำสาปและพุ่งผ่านปราสาทเข้าไปหาพระราชา พ่อมดพุ่งเข้าไปเต็มแรง แต่ดันชนม่านเวทมนต์บางอย่างกระเด็นออกมา
มันก็คือเนื้อกระทะเพิ่มพลังบวก 999999 เอาไว้สำหรับผู้ที่ต้องเผชิญหน้ากับปีศาจแต่ดันเป็นอิสลาม ตอนนี้ตัวของพ่อมดนั้นเริ่มกลับเกิดตุ่มบวมลายขึ้น พร้อมกับพลังที่เพิ่มถึงบวก 9999999
แต่พอพ่อมดยกยาแก้ตุ่มบวมมาด้วย ขณะที่เขากำลังจะกินมันนั้น ได้เห็นลำแสงส่องลงมาซึ่งลำแสงนั้นมาจาก UFO ภายใต้ลำแสงนั้นคือราชาคุกกี้ที่พ่อมดกำลังตามหา เขาถามพ่อมดว่ากำลังตามหาลาบูบูสมบัติของฉันอยู่สินะ อยากได้ก็เอาไปสิ ไปหาเอาเลย ฉันเอาทุกอย่างบนโลกใบนี้ไว้ที่นั่นหมดแล้ว แต่พ่อมดเห็นลาบูบูที่อยู่ข้างเอวของราชาคุกกี้ จึงทำให้เกิดการต่อสู้กันอีกครั้ง เพื่อแย่งชิงลาบูบู และพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ